ก็สวัสดีนะครับก็โจอี้ Sapphire นะครับวันนี้ก็ มาพบเจอกันอีกแล้วเนาะ ก็ มาแนะนำเพลงใหม่นะที่กำลังจะออกอากาศ น่าจะก่อน New Year เนี่ยนะครับ ชื่อเพลงว่าเผลอนะก็เคยลองร้องลงไปแล้วนะครับ ก็ อยู่ในคีย์ A เพราะตอนนั้นอัดไว้ อัดทีมเพลงปีนี้ว่าน่าจะร่วมน่าจะ2 ปีได้แล้วครับแต่ตอนนี้ อัดจบหมดแล้วนะครับกำลัง mix อยู่นะครับตอนนี้เนาะ ก็อาจจะเห็นผมลองเล่น intro ที่เป็น riff กีตาร์ไปแล้วบ้างนะครับเนาะ ก็อยู่ในคีย์ A ทั้งหมดนะครับที่เล่นมา นี่ก็กัด pick อย่างเงี้ยนะครับ นี่นะครับนี่คือ riff กีตาร์คร่าวๆก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ส่วนทางเดินนะครับ เป็น riff ในระหว่างท่อน verse ไม่ว่าจะเป็น verse 1 verse 2รวมไปถึงท่อน groove นะครับ มันก็จะเล่นหลากหลายคร่าวๆก็จะลองเล่นให้ดูก่อนครับ นี่ก็จะประมาณนี้คร่าวๆนะครับวิธีการเล่นเนาะก็เกิดจากการ improvise ครับเวลาเล่น เพราะเพลงนี้มันเกิดจากตั้งแต่การที่ผมตีคอร์ดเลยเนาะ เกิดจากคอร์ดเลยนะครับ เนี่ยนะครับก็ได้อย่างเงี้ย อันวิธีร้องคร่าวๆนะครับที่เป็นท่อนนะครับท่อน verse แรก ร้อนเตือนฉันเองที่พลางที่พลองเธอมาบอกฉันมีรักมีคนใหม่ ฉันรู้ตัวว่าเธอมันใส่ร้ายและเธอยังมีใจที่ห่างเช้า แล้วก็เข้ากรุ๊ปนะครับ กับเธอ ปลอบใจตัวเองยังมีใจเสมออ้างแม้ว่าการที่รักเธอเธอบอกฉันเพลอ หรือที่ว่าหลงรักเรื่องเธอลวงหลอกแล้ว ยิ่งนานก็ยิ่งรู้ว่าเธอนั้นแหละร้าย เนี่ยก็ประมาณนี้ก็เข้าเป็น pre-chorus เลยเป็นเข้าท่อนฮุกเลยนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้เนาะก็เพลงไม่มีกักครับแจ้งเพื่อทราบเลย วิธีการเล่นนะครับ ง่ายๆออกเป็น techno rock นะครับ เพลงนี้เนาะ แจ้งให้รับสู่ เอาสู่กันฟังเลยเดี๋ยวลองฟังลองเล่นตามนะครับ เป็น intro ก็ได้นะครับ อีกสักรอบหนึ่ง
เพราะตัวฉันเองที่พลังที่เพลอเธอมาบอกฉันมีรักมีคนใหม่ ฉันรู้ตัวว่าเธอมาใส่ร้ายและเธอยังมีใจที่ให้เขา และอยู่กับเธอ ปลอบใจตัวเองยังมีใจเสมอหากแม้ว่าการที่รักเธอเธอบอกฉันเพลอหรือที่ว่าหลงล่าเรื่องเธอลวงหลอกลายยิ่งนานก็ยิ่งรู้ว่าเธอนั้นแหละลายทำฉันให้วุ่นวายก็วนก็วายรีบไปหา ที่พูดนั้นไม่คิด
ก็จะประมาณนี้นะครับ เพลงก็คร่าวๆเนาะแล้วก็มีท่อนหนึ่งเป็นท่อนกลางที่จริงๆมันต้องเป็นโซโล่แต่ผมไม่โซโล่ดีกว่า นะครับ เอาเป็น ให้สนุกสนานดีกว่านะครับ เพราะว่า พอโซโล่กันไปก็ โซโล่เยอะๆกันไปก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ
ยังละเมอถึงเธอนะ ยิ่งนานก็ยิ่งรู้ว่าเธอนั้นละลายทำฉันให้วุ่นวายก็วนก็วายรีบไปหา ที่พูดนั้นไม่คิด
นะครับ แล้วก็ เพลงก็จะอยู่ในประมาณตามนี้นะครับ ส่วนเดี๋ยวรายละเอียดที่เหลือเดี๋ยวค่อยมาเล่าสู่กันฟังอีกทีแล้วกันนะครับก็ฝากไว้ด้วยครับเพลงเผลอโจอี้ Sapphire ครับผมครับ
ไม่ได้พลา